สแกนอีกค่ะ เกิดข้อผิดพลาด เฮ้ย นี่มาแล้ว หน้ารูปไข่วะซาน อ่า เท่านี้ อืม คิ้ว ตา อ๋อ ต้องแก้คิ้ว แก้จมูก แก้ปาก คัดเฟส รูปหน้าไข่ จมูกขนาดใหญ่ โอเค เดี๋ยวกูจะไปเสริมจมูก ตัดปีก ใบหน้าส่วนกลางยาว เอาเหรอ แสดงว่าหน้าผากแคบอะดิ ตาทรงอัลมอนด์ ตาโอเค คิ้วโค้ง ปากบาง จะไปเสริมปากให้หนาอีก การแต่งหน้า ต้องแต่งแบบสไตล์เกาหลี อืม รูปหน้าของคุณคือหน้ารูปไข่ ใบหน้ารูปไข่เป็นใบหน้าที่ไม่มีเหลี่ยมมุมตรงช่วงกรามและคาง ความยาวของใบหน้า ยาวกว่าความกว้าง การทาทาบลัชออนที่โหนกแก้ม และใต้คางทำให้ใบหน้าของคุณสั้นและกลม เออว่ะ เพราะก็ต้องปัดตรงไหนอะ เทคนิค ดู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 เทคนิค อ๋อ ต้องปัดตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ เออ อ๋อ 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 เยี่ยงนี้เอง นี่อะไรอ่ะ ใบ ใบหน้าส่วนบน ห้า ซีเอ็ม ใบหน้าส่วนกลางเจ็ด เออ ก็จริงอ่ะ หน้าผากแคบจังวะ ส่วนล่างหก สัดส่วนทองคำ หกสิบเก้า องศา แล้ว แต่งหน้ายังไง อ๋อ ต้องแต่งแนวนี้ อืม อืม ต้องแต่งแนวนี้ คิ้ว คิ้วโค้ง เป็นคิ้วที่มีลักษณะโค้งกับรูปตาโดยไม่มีมุมแหลมคม ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปเพชรสามารถวาดคิ้วโค้ง เอาดูดิ จะโค้งไปไหน โค้งลงเหรอ มันก็สวยแล้วนะคิ้วฉันนะ ฉันว่า เหรอหรือฉันเข้าใจผิด โอเค โอเค จมูกโอ้ย กูอยากศัลยกรรมจมูกนี่จมูกลอก ใหญ่ จมูกใหญ่ จมูกใหญ่มีขนาดปีกจมูก และสันจมูกใหญ่กว่าปกติ จมูกทุกขนาดมีความสวยงามในแบบของตัวเอง จมูกใหญ่ให้ความรู้สึกโดดเด่นท้าทาย แต่ฉันอยากเสริมตรงส่วนกลางแล้วก็ตัดปีกนิดหน่อย แต่ไม่มีตังก็ shading ไปก่อนแล้วกัน เฉดแบบไหนวะ ตึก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  อย่างนี้อย่างนี้เหรอ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวไปตำ ตา ตาอัลมอนด์ มีความกลมแต่ก็มีความกว้างเช่นกัน มุมหางตาเรียวเล็กขึ้นเล็กน้อย ตาทรงอัลมอนด์นั้นถือว่าสวยงามแบบคลาสสิก อ้าว โอเค ตากูสวย ตามีเสน่ห์ ดูมีเสน่ห์ วิ เออ อันเนี้ย จะต้องแต่งแบบนี้นะ โอเค โอเค ปาก แคบและยาว คุณควรหลีกเลี่ยงการใช้ลิปสติกสีเข้ม อ้าวเหรอ กูก็ทาสีแดงแป๊ดมาโดยตลอด เนื่องจากจะทำให้ยิ่งเน้นความบาง โทนกลางๆ อ๋อ สีอะไรล่ะ สีอะไรล่ะ สีชมพู ปากจืดๆ อ๋อ ปาก สีนี้ สีนี้ เว้ย นี่สีนี้สวยอยู่นะ อ่า โอเค โละเครื่องสำอาง ซื้อใหม่ อืม อ่า ดาวน์โหลดก่อน ชุบชับ ชุบชับ อืม เลิศเลิศเลิศ